อวยพรอวยพรผมหน่อยป่ะ
ขอพระอวยพรมากมายมหาศาล
ค่ะ อุ้ยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งด้วย
โอ้โหถูกหวยรางวัลที่หนึ่งตลอดกาลเลยนะครับ
โอ้สาธุ
โอ้ย
นะทำหนังสือด้วยนะ
ค่ะ
อ่าโอเค
นี่โอเค อ่า หมอปลาให้พรน้องด้วย เดี๋ยวน้องได้เปิดช่องต่อ
ขอให้เจ๊มอสร่ำรวยรวยเงินรวยทองรวย FC นะเจ๊มอสนะ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ฝากรัตนาเป็นเมียเจ๊มอสเลยนะ
โอเค
ใช่ขอให้น้องมอสบอกว่าค้าขายรวยๆเฮงๆให้เงินไหลนองทองไหลมาหาน้องไม่หยุดแล้วก็ขอให้น้องรักษาความดีและความเป็นคนบ้านๆน่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ครับผม
ทนายอวยพรให้น้องด้วย
บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ไม่ ไม่ใช่เมียนะ
พระรัตนตรัยปกป้องคุ้มครองน้อง
แล้ว
คนแต่ง
มอสตลอด
ตกแล้ว
เรื่องนะ
ไป
ตกตก
ใส่พระ
ใช่
ตกลงคืนนี้ป้ารัตนาอยู่กับผมนะ
ทำโทษคน ไม่อยู่
อ้าว
อ้าวทำไมไม่อยู่อะครับ
รู้ชีวิตจริงนะอะไรคืออะไร
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปส่ง
ไม่ต้องส่งกูจะไปงูเลย
คืนนี้อยู่ คืนนี้อยู่ผมก่อน
ป้าพรุ่งนี้จะไม่กลับไปอยู่นู่นละจะอยู่ด้วยกันนะ
จะไปบอกพี่โนดนะมีตำรวจเยอะ
โชคดีนะป้า
พี่โนดมีตำรวจ
อุ้ย
ป้า
เยอะ
เจ๊เขาบอกว่าโชคดีว่ะ
เนี่ยเขาบอกโชคดีเดี๋ยวอยู่กับผมก่อน
โชคดีนะป้านะโชคดีจ้า
ไม่ต้องมาพูดอย่างนี้นะพระสงฆ์บอกว่าคนทำกับเธออย่างนี้จะตายเร็ว
โชคดีนะจ๊ะ โชคดีนะจ๊ะตายแล้วมาหาแฟนไกลเนี่ย
พูดจาอย่างนี้พระสงฆ์สายหน้าเลย
อุ้ยทำไมพูดจาอย่างนี้แบบเจ๊ล่ะ
นี่พระสงฆ์เขาสายหน้าตลอดเลยกับชิปเปอร์
เขาใส่เลยนะใช่ไหมเขาบอกว่าไงนะเจ๊
เขารู้ดีดีใครปากร้ายต่อเธอรัตนาผมรู้กันดีนะ
เออ เขาทำไม
ทำมิสาแล้วเอามือสับเอาตีนกระทืบ
สับยังไงป้าสับในคนแบบเนี้ย
อะไรนะกวนกวนพุทรา
สับสับป้าสับโชว์หน่อยป้า
สับเลยสับเลยเดี๋ยวเนี่ย
กวนพุทราเหรอป้า
ทำมิสา
อ๋อนึกว่ากวนพุทรา
เออ อุ้ยหาว่ากวนพุทร
โอ้ย
ไม่รู้เลย
อะไรนะกวนพุทรา
า
กวน
เนี่ยกูจะ
เหรอ
พุทรา
บอกพี่โนดเลยตำรวจเยอะเลยเพื่อนพี่โนด
เออ ใช่ เจ๊สับมันเลยพวกเนี้ย
เขาถือปืนกันเลยนะ มาใส่ให้เราดูที่บ้านน่ะ
ใช่ไหม
ต้องสับไหมต้องสับไหมอย่างงี้ครับ
อ๋อ
ต้องต้องสับไหมป้า
สับไหม อุ้ยเจ๊นั่นบอกเจ๊ไม่สับไม่เป็น
แต่ไม่เป็นหรอก
เนี่ย
สับเป็นไหม
พระจัดการ
เนี่ยเจ๊เขาบอกว่าเจ๊สับไม่เป็นดุนว่าอีกแล้วยังพูดอย่างนี้ดิ เอาเลยเจ๊โชว์ไม้คมเลย
ป้าด่าอะไรอ่ะ
พูดคนนี้พระสงฆ์บอกว่าให้ตายเร็วนะ
ป้าด่าอะไร
เจ๊ทำไม
ไม่ได้ด่าปากนี้กูจะบอกเจ๊จุกเจ้าหนาด้านในมโนด
เออ
รู้เหรอเห็น
ตำรวจมาบ้านกันเยอะเลยเพื่อนพี่โนดอ่ะ
เยอะมากเลยหนูรู้ใช่
เห็นก็ด่าไปด่าเขาได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยกูจะไปด่าใครล่ะ
อุ้ยเอาอีกแล้ว อุ้ยเจ๊ดูเด็กว่าอย่างเงี้ย
ป้าไม่เคยด่าใครเลย
แล้วเดี๋ยวเอาเลยเจ๊สับมันเลยคนแบบเนี้ย
บ้านเจ๊ตระกูลดีไม่เคยด่าว่าใครเลยพระสงฆ์มาพูดที่บ้านนะ
ถูก ใช่ค่ะ
บอกใครมาว่าบ้านเธอมาบอกผมนะจะไปคุยกับตำรวจ
คุยกับตำรวจบอกตำรวจแน่นอนแล้วต้องโดนจับแน่นอน
ตำรวจเขาจะมาจับ
โดนแน่ๆ
มากันหลายคนบอกตำรวจจะมาเยอะ
เออ
อา
ไป
ใช่
จ่ายตังค์ด้วยนะจ๊ะ
ไม่จ่ายหรอก
ป้าจ๋าอ่ะกินฟรีอีกแล้วเหรอป้าจ๋า
อ้าว เห็นเจ้าของร้านเขามาเก็บตังค์แล้วกับป้า
กินฟรี กินฟรีทุกที่ไม่ได้นะจ๊ะ
เขามาเก็บตังค์กับป้าแล้วอ่ะ
เละเลย
ชีวิตจริงไงจะคุยกับพี่โนดเลยตำรวจเยอะเลย
อ๋อ
ไปเรียกมาเลยไป
มาที่บ้านกันเยอะเลย
ไปเรียกมาเลยพี่โนดอะไปเรียกมา
อุ้ย
กูเรียกแน่ๆเลยให้จับมึงอ่ะ
ไม่กลัวหรอก
เออ ไม่ต้องกลัวละ
อุ้ย
ก็มาดิครับ
ไม่ต้องกลัว
เออ
ก็มาดิครับ
เขาก็จะแอบยิงกันเลยเพื่อนพี่โนด
อันนี้ทนายไม่กลัวหรอก
อุ้ย
อ่าเขาไปเดี๋ยว
ทนายไพศาลให้พูดงั้นนะ
ไม่กลัวหรอก
อุ้ย
ไอ้ควายนี่มันกลัวหมา
เขาเป็นทนาย เป็นทนายเจ๊คนนี้ทนายเนี่ยเชื่อไหม
ไม่ใช่ทนายความ เราเขาเป็นเพื่อนกัน
เขาเป็นทนายความเจ๊เชื่อไหม
เขาเป็นเพื่อนกับทนายอ่ะตำรวจอ่ะ
พี่ชายกูเป็นตำรวจตระกูลบ้านกูดีๆทั้งนั้น
ไปเรียกมาเลยไป
จริงนะบ้าน เจ๊ดีมากเลย
ใช่บ้านเจ๊ดีมากค่ะ
อันเนี้ย
เจ๊เป็นพยาบาล
perfect ใช่ พี่ชายเป็นตำรวจเจ๊จุกเจ๊ผ้าอยู่บนบ้าน ข้างล่างขายหมูเต็มไปหมดเลย
เออ
ใช่เธอรู้อะไรดีๆเนี่ยพระสงฆ์จัดการ
อันเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
อันเนี้ยแค่ทนายความเนาะ
บ้านเราไม่เคยยุ่งกับบ้านใครเลยนะ
นี่แล้วคนนี้เป็นทนายความไหม
เออ
ไปเรียกมันเลยไปไม่กลัวหรอกไป
อุ้ย
กูก็ไม่กลัวมึงหรอก
จริง
อ๋อแด้
กูนะชีวิตจริงบ้านกูนะคนช่วยเหลือเยอะเลยกวักมือเรียกเราคุยหมดเลย
เออ ใช่
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
แน่นอน
แน่นอน
แต่แต่ตกลงคืนนี้อยู่กับผมนะ
มึงอยู่มา
ได้ไหม
ตระกูลบ้านเจดีนะเรียบร้อยกันนะ
ใช่ แล้วน้องเขาบอกจะอยู่เขาไหมอะ
อยู่ไหมอยู่สักคืนอยู่กับผมสักคืนหนึ่ง
มึงไปอยู่กับหมานู่น
โอ้
พี่โนดเราเป็นตำรวจ
ใช่
ใช่ แล้วคุณรัตนาขายขี้ขี้หมูอยู่ในบ้านนะคะ
ฟ้าฟ้าฟ้าจ่ายตังค์
ดูมัน ดูปากมันพูดเนี่ยกูจะบอกว่าเจ๊จุกเยอะหนาหมดเลย
ป้าคนสวย
เขาเป็นแฟนตำรวจกัน
พี่อะพี่
เนี่ยบินมาแล้วเนี่ย
อ่ะ
ของป้าของป้าเก็บตังค์
ป้าจ่ายด้วย
เอาป้าจ่ายตังค์
แล้วค่ะ
มาเก็บ
ใช่
สองพันสี่สองพันห้า
ตังค์กับป้าเลยครับมาเก็บตังค์กับป้าเลยครับ
โอ้ยเจ๊ไม่จ่ายอย่างนี้แล้วเจ๊
ไม่เจ๊ไม่ต้อง
เอาก็เจ๊จะแดกฟรีทำไมล่ะ
ใช่ไม่ได้นะคะเจ๊
แล้วมึงมาแดกฟรีทำไมล่ะ
ก็นั่นเมียผมอ่ะ
โอ้ย พูดอย่างนี้เนี่ยกูจะบอกให้พี่โนดพูดพี่โนดตำรวจเยอะเลยมาบ้านกันน่ะ
เฮ้ย ก่อนตำรวจมาจ่ายตังค์ก่อนสองพันห้า
ดูนะจะให้เจ๊จ่ายขนาดนี้เจ๊กินอะไรขนาดไหนล่ะ
จ๋า ไม่เป็นไร
ก็เจ๊แดกอยู่คนเดียวอ่ะ
แล้ว
เนี่ย
ทีนี้ตรงนี้ มาแดก
เจ๊กินหมดเลยเนี่ย
เอา
อ้าว
โอ้ย
เอาแล้ว
อ้าว
นี่แหละพระจัดการ
ไป ไม่ได้
เอาแล้วบอสจัดการแล้ว
เฮ้ย คนที่ร้ายกาจจะถูกยิงตาย
ไวมากไวมาก
โอ้
ตกใจนะ FC
เอาแล้วไฟดับ
ตกใจนะคะทุกคนตกใจไฟดับไฟดับ
พระพระพระจัดการเขาใช่ไหมเอาพี่นี่ไงพี่
พระจัดการแล้วพระลงโทษแล้ว
พี่เอาไงพี่
โอ้เล่นไฟดับ
พี่
มา
เนี่ย
อ้าวพระมาแล้วไฟมา
ละมาละ
โอ้โห
แล้ว
ป้า
ถึงเวลาจ่ายตังค์พระมาเลย
โอ้โห
รัตนาจ่ายเข้าไปดิเท่าไหรเนี่ยสองพันสี่ห้าสิบสามบาท ป้า เอามาสองพันห้าเดี๋ยวทอน
มันจะแหกปากอย่างนี้นะ
ก็ต้องจ่ายตังค์ป้าจะแดกฟรีได้ยังไง
โอ้โหย กูแดกนิดเดียวเลยเนี่ย มึงแดกเป็นจานเลยเนี่ย
เอ้า
ถ่ายแนว
เดี๋ยวกู
ก็ป้า
นอน
จะบอกพี่โนนนี่เพื่อนตำรวจเยอะเลยมาบ้าน
เวลาเขาเอาเข้าอ่ะเข้าแนวนอน
ป้า
กันอะ
เวลาเข้าช่อง YouTube
ป้าก็เลี้ยงคนอื่นกันบ้างไม่ได้เหรอ
ก็จะเอาใช้คลิปด้วยไง
พี่มันพอเลยอย่างเดียว
เอ้า ป้าเอามาสองพันห้า
คือเวลาเขาถ่ายลงช่องลงอะไรอะ
เอาทองมาก่อน
ลงสื่อลงอะไร
เอาทองมาก่อนเดี๋ยวเอาทองจำนำนะ
ไม่
ขออนุญาตทองจำนำ
ของเจ๊ของเจ๊ไม่ได้ทองของแม่เขา
ใช้กล้องโทร
เอาขอทองจำนำก่อน
ไม่ทองของแม่เจ๊
พี่โนดของพี่โนด
เอาทองจำนำก่อนป้า
อ๋อของพี่โนดใช่
โอ้ย
ตำรวจ
เอาทองจำนำก่อน
มึงเอาแม่
ช่วยด้วยเดี๋ยวกูจะบอกเพื่อนพี่โนดเยอะเลยมานั่งกันตรงนั้นตะกี้ก็เรามองมาผ่านมาเขากวักมือเรียกเราอะ
เออ เออ
เจ๊จะแดกฟรีแล้วเอาทองจำนำก่อน
ไม่ใช่ของพี่โนดเขา
ทองมาจำนำป้า
ของพี่โนดเฮ้ย
ช่วยด้วย
เอาทองจำนำก่อน
น้องดูมันดึงหู
อย่าไปยุ่งของเจ๊
เอาทองจำนำ
คอเราตึงเลย
เอาทองจำเอาทองจำนำ
นี่ของพี่โนด
โอ้ย
เอาทองจำนำไง
ทำกูกูแบบนี้นะกูจะบอกพี่ศักดิ์เน่น
เออ
มีเพื่อนตำรวจเยอะเลยที่บ้านนะ
อ่า
เขาบอกเขาแอบยิงเรื่อยเลยนะกับคนที่ร้ายกาจน่ะ
อ่าค่ะ
ก็เจ๊ไม่ยอมจ่ายตังค์เขาว่า
โอ้ยกูกินนิดเดียวมึงกินเป็นกะละมังเลยเนี่ย
เอ้า กินนิดเดียวมันก็ต้องจ่ายเจ๊
อ้าวอ้าวอย่าป้าวางวางวาง
ใจเย็นใจเย็น
จะบอกกับพี่โนดเลยนะมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
เออ
มาบ้านกันทุกวันเลยก็ถามรัตนามีความทุกข์อะไรไหม
เจ๊มอสเอาไงเมียคุณไม่จ่ายตังค์อ่ะ
เนี่ยเราไม่เรามีตังค์เราไม่จ่ายเขาแล้วครับ
กินอะไรนักหนาแล้วเนี่ย
แล้วกินกินข้าวไปตั้งจานนึงเนี่ย
โอ้ไอ้สัตว์
เอาถ้างั้นก็ไปนอนกับเจ๊มอสก็คืนหนึ่ง
เอาคืนนี้ไป
โอ้ยดูมันพูดนะ
ค่าตัวคุณสองพันห้า
ค่าตัว
เดี๋ยวเช้าไปส่งเดี๋ยวเช้าไป
ไป
ค่าตัวอะไร
ส่งอ่ะ
เออ
ค่าตัวอะไรงั้นน่ะ
ค่าตัวสองพันห้าไปนอนกับเขาคืนหนึ่งเลย
เอา เจ๊กินนิดเดียวมันอะไรจะสองพันห้าละ
ใช่ใช่เออเนี่ยเอาอีกแล้วไม่ได้
แล้วใครจะจ่ายเนี่ย
เอาแล้วใครจะจ่ายเนี่ย
เอาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนี่ก่อน
ไม่จ่ายต้องล้างจานแล้วล่ะ
เฮ้ยงั้นเราเราเราออกจากนี่ไม่
เดี๋ยวรอแป๊บ